สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะคันด้านหลังเอิญเป็นตัว ISUZU MU-X นะคะปี 2022 จดปี 2023 ได้รถสีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลยต้องบอกเลยนะคะว่าราคาเขาดีมากๆเลยนะ ราคาหน้าป้ายของตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 1,005,000 บาทนะคะใครที่ดูมาจากคลิปเอิญและสนใจมาดูตัวรถคันนี้กับเอิญนะคะเอาโปรโมชั่นนี้ไปเลยนะคะส่วนลด 110,000 บาทนะคะขายไปเลยอยู่ที่ 895,000 บาทนะคะถ้าเกิดสนใจคันนี้โทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยสามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะใครที่อยากนัดมาดูรถร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนัดหมายมาดูรถกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 add ไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะเจ้าตัว ISUZU MU-X นะคะ 1.9 Active คันนี้เลยนะคะเกียร์ออโต้ด้วยรถสวยสภาพเกรด A รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนรถถูกกฎหมายเดี๋ยวเอิญพาไปดู body ภายนอกแล้วก็ภายในรถนะคะของคันนี้กันเลยดีกว่าไปชมกัน เดี๋ยวเอิญพามาดู body นะคะของตัวรถคันนี้ก็เลยสำหรับตัวรถนะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลยนะกระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีเทาเงาเงาแบบนี้เลยนี่ สวยมากๆเลย ถัดมานะคะเรามาดูที่ตัวยางกันบ้าง ตัวยางได้เป็นยางของมิชลินนะคะเป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 17 นะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะที่ได้หัวน็อต6รูแบบนี้เลย ให้ดูรายละเอียดโครงสร้างด้านในนะคะตัวโช้คต่างๆรายละเอียดเม็ดอาร์คนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะ บันไดด้านข้างมาพร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวแก้มตัวรถนะคะมาพร้อมกับกระจกเดิมๆแบบนี้เลย นี่ สวยๆเดิมๆ กระจกนะคะมีโลโก้นะคะ ทุกจุดเลยนะ นี่สวยมากๆไฟด้านท้ายนะคะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยโฉบเฉี่ยวหล่อดูดีนะคะไฟด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังตัวไล่ฝ้าด้านท้ายนะคะไฟทับทิมคู่หลังแบบนี้กระจกด้านท้ายนะคะครบเลย ประตูด้านท้ายจะเป็นแมนนวลนะ นี่พื้นที่ด้านในนะคะเขาก็จะกว้างๆแบบนี้เลยถ้าเกิดในกรณีที่พับเบาะพื้นที่ด้านหลังก็จะสามารถที่จะขนของได้เยอะเลยนะคะภายในของตัวรถได้เป็นเบาะผ้านะมีไฟส่องสว่างมาให้นะคะแบบนี้เลยพร้อมกับตัวเม็ดอาร์ครายละเอียดหัวน็อตโครงสร้างต่างๆตัวโช้ค เดิมๆน็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ นี่น็อตเดิมเลยนะตัวโช้ค มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบหัวน็อตรายละเอียดต่างๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใครที่ชอบ รุ่นนี้ ราคาเขาดีมากๆนะคะ จากราคาหน้าป้าย 1,005,000 บาทนะคะ พี่ๆคนไหนที่ดูมาจากเอิญและสนใจคันนี้โทรมาหาเอิญเฉพาะโปรโมชั่นที่เอิญแจ้งเลยนะคะ จะลดราคาไปเหลืออยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเอิญพาไปชมภายในตัวรถด้านหลังกันก่อนเลย ในส่วนของภายในนะคะคันนี้เขาจะเป็นผ้าแบบนี้เลย นี่ สีดำนะคะมีลำโพงให้ ด้านในกว้างๆเลยนะ ภายในตัวรถเขาจะสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะคะ เพดานด้านบนกว้างๆเหลือพื้นที่เยอะๆแบบนี้เลยนะ สวยมาก นี่ด้านหลังกว้างแบบนี้เลย เดินพาไปดูนะคะในส่วนด้านหน้ากันบ้าง ชึบ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก แล้วก็มีตัวกันเด็กกดด้วยกระจกออโต้ฝั่งคนขับ กระจกเป็นพับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าหูกระจกจะเป็นแบบพับมือนะ นี่ มีในส่วนของตัว ที่เปิดพัดลมนะคะ เป็นแอร์ ด้านหลังนะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction จอ touch screen แอร์อนาล็อก แล้วก็ได้รถเกียร์ออโต้เลย เดี๋ยวเออลองสตาร์ทรถให้ดูกัน นี่ มาเราขึ้นไปดูด้านบนกัน ชึบ เลขไมล์ตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 24,419 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับจอ touch screen ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาก็สามารถที่จะ ควบคุมการใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ นี่
รู้แค่เธอน่ารักกันดีอย่างเคย ก็เจ็บปวดใจแทบพัง ไม่ต้องบอกให้
ใกล้หูเรามากเลย
ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะโดน
อันนี้ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าเรามอง
รคสนะคะลิขสิทธิ์ ว่าแต่กดหยุดยังไงกดปิดไปเลยดีกว่าตัวนี้นะคะก็บอกเลยว่าสวยจริง วิทยุ FM AM รับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะแอร์ตัวนี้นะคะได้เป็นแอร์ปรับแบบ manual หนาปรับมือนะคะ มีที่วางของด้านล่างให้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่ได้เป็นเกียร์ออโต้มีเกียร์ถุงแบบนี้มาเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัว A off จะเป็นในกรณีที่จอดรถนะคะ แล้วก็รถจะดับเครื่องออโต้นะ เวลาติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาก็จะช่วยในส่วนตัวการควบคุมให้แบบน้ำมันเขาประหยัดลงนะ แล้วก็ขึ้นเขานะคะ ตัวกันลื่นมีมาให้ครบเลย เบรกมือใช้แบบกดเรียบร้อยแล้ว สวยมากที่อิงไหล่จะเป็นหนังนะ มีพื้นที่การเก็บของสัมภาระด้านข้างมาให้ เบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้เลย เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆนะคะคันนี้ มีที่บังแดด ที่ใส่แว่นตาด้านบน มีไฟด้านบนด้วย นี่ เป็นแบบกดลงไปเลยนะ สวยมาก มาพร้อมกับตัว ที่เก็บสัมภาระด้านบน นี่นะคะ แล้วก็ ที่เก็บสัมภาระด้านล่าง ชึบ น่าจะหนัก นี่เลย ในส่วนของพรบรถมีให้เรียบร้อย สำเนารถนะคะ นี่เลย ลำดับที่2นะคะ จะเป็นของ ที่เต็นท์นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะ เท่ากับว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ นี่เป็นรถปี 2022 จดปี 2023 จดทะเบียนรถเป็นสีขาวนะคะ ISUZU เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 1.9 cc นั่นเอง สวยมาก รายละเอียดตัวเล่มต่างๆ จะอยู่ครบเลยนะ นี่ด้านในตัวรถก็จะมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียง ตัวโหมดรับสายวางสายให้ครบนะคะ แล้วก็แต่มีในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยนะคะ ให้มาคู่หน้าเลย นี่ ไมล์น้อยไม่มีไฟโชว์ที่หน้าปัดใดๆเลยนะ เดี๋ยวเอิญจะพาไปดูนะคะ ในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าว่า เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมตัวห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยค่ะ
พามาชมในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ISUZU DDI นะคะ ให้ฟังเสียงเครื่องกันเลย บอกเลยว่าเครื่องเงียบมากเลยนะคะ ที่สำคัญตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1.9 ดีเซลด้วย สติกเกอร์รายละเอียดต่างๆ หัวน็อตเดิมๆ แบบนี้เลย น็อตไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมที่ตัวเครื่องนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงาน ก็ยังอยู่ครบเลย เลขเพจตัวรถ น็อต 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 เดิมๆเลยนะคะนี่ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆ มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะ หัวน็อตรายละเอียดต่างๆ เดิมๆนะคะ แบบนี้เลย สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังสนใจนะคะ คันนี้อยู่ ISUZU MU-X 1.9 Active Auto นะคะ ปี 2022 จดปี 2023 บอกเลยว่าราคาหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ 1,005,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่สนใจเอาราคาโปรโมชั่นที่เอิญแจ้งไปเลยนะคะ 895,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ 19,000 นะคะ ถ้าเกิดพี่ที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดสามารถซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลย แต่ในกรณีที่รายได้มีไม่พอนะคะ จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกันกับแฟนนะคะ ก็สามารถที่จะเอามากู้ร่วมได้เลยนะ ถ้าเกิดสนใจคันนี้โทรมาปรึกษารายละเอียดกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ